สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีมากๆเช่นเคยนะคะ มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเรา ก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมผลงานการสร้างบ้าน หลังหนึ่งนะคะ ที่เป็นลักษณะพิเศษของโครงการเลยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านของลูกค้าในโครงการเฟสหกแปลงที่หกสิบเก้านะคะ พื้นที่ทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณเก้าสิบห้าตารางวานะคะ คุณลูกค้าซื้อบ้านสามห้องนอนไทยสี่กับเราไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมเป็นบ้านหลังเล็กๆสองชั้นนะคะ สไตล์ อ่ารีสอร์ท เพื่อที่จะดูวิวข้างบนแล้วก็ข้างล่างเป็นพื้นที่จิบกาแฟ และส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ อนาคตอาจจะเป็นสวนสวยๆ หรือไม่ก็ลงสระว่ายน้ำได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ หลังนี้นะคะลูกค้าดูแบบแล้วก็ส่งมาให้เราช่วยกันออกแบบนะคะ ว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ ก็เป็นบ้านสองชั้นขนาดเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ โครงสร้างของเรานะคะ ก็เป็นลักษณะ แบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวพาไปชมก่อน ข้างล่างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการ นั่งดื่มกาแฟนะคะ นั่งเล่นด้านนอกบ้าน เป็นพื้นที่โซนโซนรับแขกประมาณนั้นได้เลยนะคะ ก็ จะลายล้อมไปด้วยกระจก กระจกสามด้าน สามด้านแบบนี้นะคะ กระจกของเราจะเป็นบานเสียมแบบพับ เป็นตัวพิเศษที่เราจะสั่งตัดขึ้นมาเฉพาะ เฉพาะส่วนเลยนะคะ ส่วนด้านบน ส่วนด้านบนนะคะ ขึ้นไปชั้นที่สองกันค่ะ อันนี้เป็นชานพักระหว่างบันไดนะคะ ได้เห็นวิวเกือบเห็นหลังคาบ้านฝั่งนู้นแล้วนะคะ ไปอีกนิดนึงค่ะ ว้าว วิวสวยมากๆใช่ไหมคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่มีห้องน้ำอยู่ในในตัวเลยนะคะ และพร้อมด้วยบรรยากาศ นี่ไม่ต้องติดแอร์เลยนะคะ อากาศดีมาก พร้อมด้วยบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ยังมี เป็นธรรมชาติแล้วก็ มีกระจกหน้าบ้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังนี้นะคะเรากำหนดเสร็จสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่งมอบให้คุณลูกค้า ตอนนี้ขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ก็อยู่ในการเดินสายไฟแล้วก็ช่าง ช่างกระเบื้องกำลังทำงานปูกระเบื้องแล้วนะคะ ห้องน้ำใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ โอเค แอดมินกลัวความสูงนะคะ แต่ก็ <laughs> อยากจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมบรรยากาศด้านบนนะคะ บรรยากาศเฟสหกของเรา ด้านหลังโครงการนะคะ เป็นที่ที่เขาจัดวางเป็นทางเทศบาลอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่าค่ะ เราเราก็มีการปรับให้นะคะ ใช้ประโยชน์ ตอนนี้ยังใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ มันเป็นทาง ระหว่างที่มันเป็นทางเฉยๆนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ คือสนามกอล์ฟปั๊มฮิลค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เพื่อทำเป็นแนวรั้วไว้กั้นไม่ให้ทะลุผ่านกันได้นะคะ ส่วนขวามือฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบ้านเฟสหก บ้านเฟสหกของเราลูกค้าเข้าอยู่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลือรอโอนอยู่แค่สอง สองหลังเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือคือโอนหมดแล้วนะคะ แล้วก็หลังนี้นะคะ ลูกค้าเป็นงานสร้างบ้านเพิ่มอีกหลังนึง เห็นว่าพื้นที่ของเราให้เยอะจริงๆ ได้บ้านในโครงการแล้วหนึ่งหลัง แล้วก็ยังสร้างเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะคะ รับประกันเลยว่าสวยมากๆ อยากได้แบบนี้นะคะ คุยกันได้ ติดต่อกันได้ ทีมงานเรามีพร้อมทุกช่างนะคะ สนใจแบบนี้คุยกันได้เลยนะคะ สูงเหมือนกันค่ะ <laughs> บันไดของเราแข็งแรงมั่นคงอย่างนี้เลยนะคะ เทฐานแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างสามารถทำเป็นห้องเก็บของ ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ